สวัสดีครับ ชื่อกายนะครับ เป็นเจ้าของร้านกัปตันควินพาราไดซ์นะครับ แล้วก็เป็น CEO บริษัทพัฒกวินครีเอชั่นครับ ร้านกัปตันควินเนี่ยเรามีด้วยกัน 2 สาขาอยู่ที่ CDC กับที่รัตนาธิเบศร์ก็จะมีสาขานี้เป็นสาขาหลักก็ให้บริการในส่วนของอาบน้ำตัดขน grooming ทำสปานะครับ แล้วก็มีในส่วนของ pet shop ต่างๆ มากมาย เราเป็นนำเข้าสินค้าเองด้วย แล้วก็ไปเสนอตามร้าน pet shop ต่างๆ นอกเหนือจาก grooming ที่เรามีที่ร้านแล้วนะครับ เมื่อก่อนมันอยู่ในช่วงโควิดอะเนาะแล้วก็ร้านเนี่ยโดนปิด เราก็แบบเฮ้ยทำยังไงดี เราก็เลยแบบอ่ะซื้อรถขึ้นมาคันหนึงแล้วก็ในรถก็จะมีอ่างมีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกอย่างเหมือนที่ร้านเลยเพียงแต่ไปถึงหน้าบ้านลูกค้า ซึ่งตัวรถอาบน้ำเนี่ยนะครับก็ไปได้ดีมากคิวเต็มตลอดเลย จนตอนนี้เราออกมาเป็นคันที่ 2 แล้ว ทีนี้เนี่ยวิธีการจองเมื่อก่อนเราอาจจะโทรมาจองแล้วก็ลงคิว แต่ทีนี้มันคลาดเคลื่อนตลอดเวลาเพราะว่าน้องๆหน้าร้านเนี่ยก็มีตั้ง 2 สาขา บางทีโทรมาติดสาขานี้ บางทีโทรไปติดสาขานี้แล้วคิวมันชนกันจนผมได้เจอกับ Microsoft 365 ซึ่งใน Microsoft 365 เนี่ยก็จะมีในส่วนของ Microsoft Booking ที่จะทำให้เราเนี่ยจัดการคิวได้ง่ายขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสาขาไหนจองเข้ามาเนี่ยเราก็จะแบบเอ้ยสามารถเห็นได้เลยว่าแบบคิวนี้มี Booking เข้ามาแล้วนะ น้องๆก็จะทำงานกันง่ายขึ้นด้วยทุกอย่างเนี่ย smooth มากเลยครับ แล้วก็การทำงานในช่วงโควิดเนี่ยความยากลำบากอย่างหนึ่งเลยคือ ทุกคนที่ออกไปข้างนอกเนี่ยเขาอาจจะเป็นกลุ่มเสี่ยง ซึ่งเราก็กลัวว่าแบบเอ้ยจะมาติดลูกค้าหรือเปล่า เมื่อเวลาใครมีใครที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเนี่ยไม่ว่าจะเป็นน้องหน้าร้านหรือตัวผมเองนะครับเราก็จะแยกกันทำงาน แต่ให้เป็น work from home พอเราได้มาเจอ Microsoft Teams เนี่ยมันทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้น มีอยู่ครั้งหนึ่งผมเป็นกลุ่มเสี่ยงอย่างเงี้ยเราก็ไม่สามารถมาเจอน้องๆได้ แต่เราก็ทำงานได้ปกติเลย ปัญหาเนี่ยมันไม่ได้มีแค่ว่า work from home ด้วยนะครับ ปัญหาเนี่ยมันมีแบบเรานำเข้าสินค้าเข้ามาเยอะมากๆ แล้วก็ไม่มีใครที่อยากจะเจอเราแบบตรงๆ เราก็จะใช้ในส่วนของ Microsoft Teams เนี่ยเพื่อที่จะนัด Present ตัวสินค้ากับแบรนด์ต่างๆ ของลูกค้าเจ้าต่างๆ Present กันได้ง่ายมากๆครับ ตัว Microsoft 365 เนี่ยเขามี OneDrive ด้วยนะครับ ซึ่งเวลาอยากจะประชุมหรือว่าส่งไฟล์ให้กับลูกค้า ส่งไฟล์ให้กับในทีมกันเองเนี่ยเขาก็สามารถเปิดเช็คได้เป็นอยู่ในคลาวด์เลย เวลาเราอัปโหลดหนึ่งครั้งเนี่ยทุกเครื่องสามารถเปิดดูพร้อมกันได้หมดเลยครับ อันนี้ที่ผมพูดไปเนี่ยยังไม่หมดเลย จริงๆ Microsoft 365ยังทำได้อีกเยอะมากเลยครับ ทำไมถึงเลือกใช้ Microsoft 365 จาก AIS หรอ จริง ๆ แล้วเราประทับใจใน AIS อยู่แล้ว จะบอกว่าร้านนี้ทั้งหมดนะ ไม่ว่าจะเป็นอินเทอร์เน็ตนะ ที่เรามีกล้องวงจรปิดทุกอย่างเนี่ยลิงก์กับอินเทอร์เน็ตก็เป็นของ AIS โทรศัพท์ในการโทรหาลูกค้าทุกอย่างเป็นของ AIS แล้วพอเรารู้ว่าเขามี Microsoft 365 ด้วย ก็แน่นอนก็ต้องเลือก เพราะว่าที่ผ่านมาสะดวกหมด พอมี Microsoft 365 ก็ยิ่งสะดวกเข้าไปใหญ่ แล้วก็ผมไม่ได้แค่เอามาใช้กับธุรกิจนี้ ผมใช้กับทุกธุรกิจที่ผมมีด้วยครับ ในบริการของ AIS เนี่ย หลาย ๆ ครั้งที่เราจำเป็นที่จะต้องติดต่อสื่อสารกับลูกค้าเนี่ยไม่เคยเลยนะครับที่จะเกิดเหตุขัดข้อง ทุกอย่างเนี่ยมันทำให้การทำงานของเรา smooth นั่นคือเป็นสิ่งที่ประทับใจ เพราะว่าเราไม่สูญเสียช่องทางการสร้างโอกาสที่จะทำธุรกิจของเราครับถ้าเกิดว่าเพื่อนๆนะครับสนใจที่จะใช้บริการของ Microsoft 365 ก็สามารถหาซื้อได้ง่ายๆเลยนะครับด้วยตัวเองใช้งานได้ทันทีผ่านร้านค้าออนไลน์ที่ AIS Bit App Mart ได้ที่ลิงก์นี้เลยครับ